โสภาฮาเฮช่วงที่หนึ่งสนับ
กลับมาบริหารความสุขกันแบบนี้นะคะ มาสร้างรอยยิ้มและหัวเราะกันแบบนี้ทุกๆเช้าเลยในรายการ
โสภา อย่างที่น้องแพนบอกวันนี้นะจะสร้างรอยยิ้มให้แน่นอนเลยเพราะว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยนะฮะฟังเพลงเขาดูโชว์เขาเนี่ยตัวต้องขยับไปด้วย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ขยับนี่แปลว่าต้องไงคะเต้นไปด้วยอย่างเงี้ยหรอ
มีจังหวะ อย่างนี้อย่างนี้ เราแปะมือกันเราแปะมือกันเราไม่แปะหน้าเขา มือมือไม่มางั้นไปพบเลยดีกว่านะฮะทั้งงานลาดงานหลวงงานบันเทิงคนนี้ไม่พลาดนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพันจ่าอากาศเอกวีรยุทธ์นานช้าหรือบาวี
จากมานาน บ้านฉันเคยอยู่ อยากให้รู้บ้านฉันอยู่สบาย คิดถึงฉันคิดถึงเขาคิดถึงใคร ความสุขใจอยู่ที่ไหนไม่เท่าบ้านเรา โอ้สายลม คลื่นซัดโถมทะเล โอละเฮลูกตังเกหาปลา เสียงกอรีที่ดังไกลแววมา เหมือนบอกว่าใจของฉันนั้นคิดถึงเธอ จากมาไกลว่าใจให้คิดถึง ให้คำนึงคิดถึงบ้านของฉัน วันเวลาผ่านไปใจไว้วัน จะสุขจะสันบ้านของฉันนั้นน่าอยู่ ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  Ya la ko rumo kita beso dudo No weta urumo kita dudo sene Ya demo ya kita ya sapo Sone ati ta supo umu kita La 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 ลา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 บ้านฉันน่าอยู่
บ้านฉันน่าอยู่
รุมกิตอสดาโดโด
รุมกิตอสดาโดโด
บ้านฉันน่าอยู่
บ้านฉันน่าอยู่
รุมกิตอสดาโดโด
รุมกิตอสดาโดโด
บ้านฉันน่าอยู่
บ้านฉันน่าอยู่
รุมกิตอสดาโดโด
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 บ้านฉันน่าอยู่
บ้านฉันน่าอยู่
คืออยากจะเข้าไปคุยตรงนู้นแต่กลัวกิ๊บกี้จะไปเหยียบน้อง
ไม่เหยียบค่ะ
อ๋อลูกลูกลูกด้วย
มีคนหนึ่งเหมือนกันเลยนะ
โอ้โหเดี๋ยวดูว่าใครเป็นใครบ้างแต่ว่าเมื่อกี้เพลงที่ร้องไปคือเพลงในอัลบั้มใหม่หรือเปล่าครับบ่าววีครับ
ไม่ใช่เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ครับ
อ๋อประกอบภาพยนตร์นะฮะเรื่อง
ละติจูดที่หกที่กำลังฉายอยู่ขณะนี้ครับผม
เป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะขอแบบสั้นๆนิดนึง
เป็นเรื่องความรักความหวังความศรัทธาที่เกิดขึ้นในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
อยากให้เปลี่ยนมุมมองไปเห็นที่ทุกคนที่มองที่เกี่ยวกับสามจังหวัดว่าอย่างนู้นอย่างนี้น่ากลัวอย่างนี้เราอยากให้เปลี่ยนมุมมองไปดูหนังเรื่องนี้แล้วจะรู้ว่าทำไมพี่น้องที่ปัตตานีพี่น้องยะลานราธิวาสยังอยู่ที่นั่นยังรักพื้นที่ที่นั่นยังศรัทธาตรงนั้นอยู่
ต้องไปดูกันนะฮะต้องไปดูแต่เพลงนี้เนี่ยบ่าววีเป็นคนแต่งเองด้วย
แต่งเองครับเขียนเอง
ใช้เวลาใช้เวลาหลักนาที
ห้านาทีพี่
ห้านาทีไอ้แต่งเพลงนี้เขาใช้เวลากันรวดเร็วอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ก็บางครั้งเราก็มาขัดเกลาอีกแต่มันเป็นโครงเป็นเขาที่แบบได้เลย
โมเมนต์นั้นคือคิดคิดยังไงหรือว่าคิดถึงอะไรอยู่คะ
ด้วยที่เรา
เร็วมากพี่
ใช่ด้วยที่เราไปแสดงหนังเรื่องนี้ครับแล้วมันก็ทำให้คิดถึงอะไรเราเป็นคนใต้ด้วยและเป็นบ้านของเราด้วยตรงนั้นแล้วมีเหตุการณ์อะไรๆที่เป็นอยู่เลยคิดว่ามันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่มันจะมีอะไรก็แล้วแต่แต่บ้านฉันน่าอยู่เสมอไม่มีที่ไหน
กินใจมากดีเท่าบ้านเรา
ใช่ไม่มีที่ไหนที่จะสุขใจเท่าบ้านเรา
ครับห้ามพลาดเลยหนังเรื่องนี้
น้องๆคุยกับน้องๆ
น้องๆมาจากที่ไหนยังไงฮะ
อันนี้เป็นนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาลห้านะครับจังหวัดยะลาใช่ไหมครับ
อ่านี่นี่มีพ่อหนุ่มถือไม้ด้วยชื่ออะไรครับลูก
นาอินครับ
นายอินและตานาไปไหนคะนายอิน
นาอิน
อ๋อนาอินนาอินเป็นตาอิน
แต่ดูแล้วเขารุ่นดูแบบรุ่นรุ่นเดียวกับพี่กิฟกิ้วนะหมายถึงตัวตัวดูเท่าๆกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพูดถึงตัวนู่นลูกชายเขาอยู่นู่น
น้องอะไรครับทักทายหน่อยนั่นไงไม่
หวัง
ไปหาหวังได้ไหมคะ
ได้อันนั้นหวังอันนี้ไม่หวังไปเลย
อันนี้สิ้นหวัง
สิ้นหวังสิ้นหวัง
โอ้นี่เดินไปหาแม่
หาแม่มาลูกไหนหวังยืนขึ้นมาสิลูกยืนขึ้นมาสิครับ
เอาหวังยืนคุยกับพี่กิ๊บกิ้วหน่อย
เดี๋ยวนะหวังหวังกี่ขวบอะลูกหวังจะตัวสูงกว่าแม่แล้วเนี่ย
หวังกี่ขวบครับหวัง
หวังกี่ขวบ
ลูก
ใส่ไหมครับ
สิบขวบสิบขวบ
สิบขวบ
ทำไมหวังไม่มีคออยู่คนเดียวเลยอะครับ
กินเยอะไปหน่อยนี่ที่เราเล่นอยู่นี่คือยังไงคะแซกครับแซก
โอ้โห
เรียกว่า
นี่เขาต้องเป่ายังเป่ายังไงอะ
ไปไม่ถูกเลย
อย่างนี้
งงเลย
เรียนมานานยังคะฝึกมานานยังครับ
มานานแล้วครับ
เออฝึกมากี่ปีแล้วลูก
สี่ปีครับ
สี่ปีแล้วสี่ปีแล้ว
พี่พี่บ่าววีเขาเป็นคนยังไงคะเขาดีกับเราไหมใจดีไหม
ใจดีครับ
ตื่นเต้นนะเนี่ยตื่นเต้นนะ
ไม่ดุครับ
ชุดที่แต่งเขาเรียกชุดอะไรคะพี่บ่าววี
ชุดนี้ก็เป็นชุดแสดงลิเกอูลูเลยนะครับ
ลิเกอูลูนะ
อ่ะเดี๋ยวหวัง
เป็นเหมือนเพลงพื้นบ้านของทางภาคใต้ใช่ไหม
ใช่ครับได้โดยเฉพาะพี่น้อง
เขินใช่ไหมเขิน
ค่ะ
อ๋อขอบคุณน้องหวัง
ขอบคุณน้องหวังครับผม
เดี๋ยวจะมีจะมีมีผู้หญิงด้วย
ผู้หญิงนะครับผู้หญิงเนี่ย
สวยมากเลย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อสุนิสาเชี่ยวชนค่ะ
เสียงหวานมากเลยแล้ว
นักร้อง
เป็นนักร้องมานานแล้วหรือเปล่าคะ
มานานแล้วค่ะตั้งแต่อนุบาลนู่นแล้วค่ะ
ก็ร้องมาสี่ปีตอนนี้ป สี่เนาะ
ไม่ใช่ค่ะตอนนี้อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกแล้วอะค่ะ
อะไรอ๋อนี่ก็คือเป็นน้องๆเยาวชนหมดเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วที่ร้องเพลงส่วนใหญ่เป็นร้องเพลงภาษายาวีหรือว่าเป็นภาษาใต้คะ
มีหมดเลยมีเพลงสากลเพลง
ค่ะ
ได้หมดเลยทุกทุกแนวทุกแนวได้หมดเลยถามก็ดูเลย
แล้วอย่างกับน้องๆนี่คือเราเป็นวงกันอยู่แล้วหรือว่าเรามารวมกันเฉพาะเฉพาะกิจของหนังเรื่องนี้คะ
เป็นวงอยู่แล้วอะค่ะพอดีว่าโรงเรียนก็คือว่าเขาทำวงแบบนี้มาค่ะ
แสดงว่าทั้งหมดนี่โรงเรียนเดียวกันหมดเลย
บางคนก็จบไปแล้วก็กลับมามาช่วยแบบนี้ค่ะ
ชื่อกลุ่มอะไรนะกลุ่มอะไรนะลูกเหลียง
อะไรนะลูก
ทั้งหมดอะ
ลูกเหลียง
กลุ่มลูกเหลียง
ลูกเหลียง
ลูกเหลียง
ลูกเหลียงครับ
ลูกเหลียงเดี๋ยว
แหมมันมันมาก
หนุ่มชื่ออะไรนะหนุ่มคนนี้
ชื่ออะไร
นายอิมรู้สึกยังไงครับที่ได้มาร้องเพลงถ่ายทอดเรื่องราวตรงนี้ให้ทุกๆคนได้ได้รับรู้
ยินดีมากครับแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวเองที่ได้ถ่ายหนังกับพี่บาวีและขอบคุณครับ
ครับ
ไม่เป็นคำสั้นๆแต่ดูแบบได้ใจความและจริงใจมากเนาะ
น่ารักนะฮะ
ถามนิดนึงค่ะว่าน้องๆเนี่ยเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตในหนังเรื่องละติจูดที่หกเนี่ยยังไงบ้างคะพี่บาวี
คือน้องๆทุกคนนะครับอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
และทุกๆคนที่อยู่นี้ครับได้ร่วมเล่นหนังกับพวกเรามาแล้วตั้งแต่หนังนี้เราไปถ่ายทำไว้สองปีกว่าแล้วแล้วทุกๆคนครับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าบางคนเนี่ยที่บางคนเขาอาจจะเลิกเล่นไปแล้วได้รับผลกระทบคุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตแต่แล้วเราก็เอามาอยู่ในกลุ่มของลูกเหลียงนะครับทั้งคุณครูแล้วก็อาจารย์ต่างๆซึ่งแล้วก็ลิเกอูลูเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องสืบสาน
ต้องอนุรักษ์นะฮะ
ใช่ต้องอนุรักษ์ครับ
ครับ
โอ้ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะคะทีมคณะลูกเหลียงนะคะ
ขอบคุณนะครับน้องๆเด็กๆขอบคุณนะครับมันลูกเหลียง
ฝากบทบาทในเรื่องนี้สักหน่อยแล้วกันค่ะ
บทบาทผมก็คือเป็นคนปัตตานีนะครับในในบทนะครับก็เป็นหนุ่มที่อารมณ์ดีครับก็เหมือนคอยเชื่อมให้กับคนที่มาจากต่างจังหวัดหรือมาจากต่างพื้นที่ที่มาเยี่ยมเยียนพี่น้องปัตตานีหรือว่ายะลานราธิวาสถึงไอ้เหมือนเห็นตัวตนของเราเลยว่าเราเป็นคนที่นั่นแล้วก็ ได้เห็นว่าเราอยู่กันยังไงเป็นยังไงวิถีทางชีวิตของพี่น้องที่นั่นอยู่กันยังไง
ค่ะ
นั่นแหละครับคือเรื่องราวของละติจูดที่หกครับ
ก็อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าโรงฉายแล้วนะฮะไปดูแล้วก็ไปฟังแบบเต็มๆเลย
เต็มครับผม
ใช่
เอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะยังไม่หมดเรื่องราวของบ่าววีนะฮะเป็นทั้งนักร้องนี่เป็นนักแสดงแล้วด้วย
ทหารด้วย
รับใช้ชาติด้วยแล้วยังไม่หมดนะฮะยังมีจิตอาสาแต่ว่าทำอะไรเพื่อสังคมยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับบ่าววีต่อตอนนี้พักสักครู่เดียวครับ
พี่บ่าววีนะคะต้องบอกว่าเป็นคนหนึ่งที่ทำกิจกรรมเยอะมากๆจริงๆต้องยกคำคำนี้ให้เลยว่าบ่าววียอดมนุษย์เพื่อสังคม
ไม่ได้ยังไง
คะจริงๆแล้วคือโดยส่วนตัวคือเวลามีงานบุญหรือกิจกรรมต่างๆเนี่ยค่ะเราก็จะมีโอกาสได้เจอพี่บ่าววีกันอยู่เรื่อยๆต้องถามพี่บ่าววีดีกว่าว่าสิ่งที่ทำเออขยายนิดนิดนึงว่าเป็นยังไงคะ
ก็ด้วยความที่เรามาเป็นนักร้องนะครับแล้วก็มันก็เลยคิดอะไรแบบด้วยความคิดตัวเองก็เลยแบบเวลาเราเจออะไรก็อยากช่วยเหลือโดยเฉพาะในเรื่องของสังคมเลยก็มีโครงการต่างๆที่ตัวเองคิดขึ้นมาโครงการแรกก็คือกีฬาดนตรีสามัคคีเพื่อน้อง
กีฬาดนตรีสามัคคีเพื่อน้องโครงการนี้คือยังไงครับ
โครงการนี้ก็คือแบบถ้าเราไปเจอโรงเรียนไหนหรือว่าสถานที่ไหนที่ดูแล้วเขาจะลำบากหรือขัดสนต่างๆหรือมีเพื่อนมีฝูงที่แบบเขาบอกว่ามาช่วยหน่อยเราก็จะจัดโครงการไปให้
ก็คือเรื่องอุปกรณ์ดนตรี
มีอุปกรณ์กีฬาแล้วก็มีไปเตะฟุตบอลให้แล้วก็มอบทุนการศึกษาให้ไอ้คัดเด็กๆที่แบบว่า
เรียน
เรียนเรียนดีหรือว่าเล่นกีฬาดีแต่ว่ามีความขัดสนเล็กๆน้อยๆจากครอบครัวอะไรเงี้ย
เราก็จะช่วยสนับสนุนให้ในส่วนนี้
ช่วยก็ไปหลายๆพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานหรือว่าภาคใต้ถิ่นบ้านผม
ไปทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศครับ
นิดนึงนะคะเมื่อกี้บอกว่าไปเตะฟุตบอลก็คือเป็นทีมของทางพี่บ่าววีเอง
อาจจะมีเพื่อนบ้างมีพวกบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่ช่วยช่วยกันและมีทีมผมเองด้วยก็มีทีมผมเพื่อนบ่าววีทีมผมเองนะครับแล้วก็อีกทีมก็คือสตอสตาร์ซึ่งเป็นผู้จัดการทีมอยู่
สตอสตาร์
คือกินสตอคุกเลยใช่ไหมฮะ
สตอนี่หมายถึงสตอเลยใช่ไหม
สตอก็คือสตอก็คือมาจากภาคใต้สตาร์ก็คือดาวดาวใต้พวกเราเนี่ยศิลปินที่มาจากใต้
วันนี้คอยพบกับทีมสตอสตาร์ปะทะกับจำปาดะ
เออขึ้นไวเลยแล้วก็มีอีกโครงการนะครับ
อะไรฮะ
อันนี้จะทำทุกๆวันคล้ายวันเกิดชื่อโครงการว่าสัญญาว่ารักน้องครับ
สัญญาว่ารักน้อง
กิจกรรมนี้คือจะทำอะไรคะพี่บ่าว
เป็นวันคล้ายวันเกิดก็จะรวบรวมเงินที่ตัวเองตั้งใจว่าปีหนึ่งประมาณหนึ่งแสนสองแสนที่ตั้งงบไว้ว่าปีนี้จะมอบให้กับน้องๆที่ไหนบ้างโรงเรียนอะไรบ้างหรือว่าน้องๆคนไหนที่แบบขัดสนอะไรต่างๆโรงเรียนอะไรอย่างปีล่าสุดเนี้ยก็ สิบหกโรงเรียน
ครับ
ภาคใต้สองโรงเรียนภาคกลางสองโรงเรียนภาคเหนือสองโรงเรียน กรุงเทพมหานครสองโรงเรียนรวมๆแล้วสิบหกโรงเรียนแต่ว่ามันมีพี่ๆน้องๆที่เป็นเพื่อนที่รักเรา ที่แบบเออพอรู้ข่าวคือผมไม่เคยขอแต่เพื่อนรู้พี่น้องรู้ก็มาช่วยสนับสนุน มีก็มีบัวขาวเขาล่าสุดก็มาช่วยปีล่าสุด หลวงไก่หรือว่าเพื่อนศิลปินเยอะมากมายครับหลายๆคนที่มาช่วยอันนี้เป็นโครงการที่แบบเป็นตัวตนจริงๆแต่ไอ้ที่แบบไม่เป็นโครงการไอ้แบบว่าขับรถไปเล่นคอนเสิร์ตนั่งรถไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วเจอ เด็กๆเตะฟุตบอลอยู่บ้างอะไรบ้างไปดูดูอะไรแล้วแล้วก็ บางครั้งก็เรากลับมาเลยบอกทีมงานว่าจะผ่านตลาดอะไรเงี้ยอาซื้อร้าน กีฬาอาซื้อพวกลูกฟุตบอลใช่เอามามอบให้หรือไปเล่นคอนเสิร์ตปุ๊บแล้วอาจารย์ก็จะบอกว่า อย่างวันก่อนไปอุบลเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าอยากได้อุปกรณ์กีฬา ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมผมดูงบก่อนนะครับ พอดูงบปุ๊บผมไปถึงตรงนั้นผมก็ซื้อเลย ห้าหกพันกว่าบาทบ้างอะไรบ้าง
ใจบุญจริงๆบางทีไปเจอน้องๆแบบว่าขาดผู้เล่นขาดไปสองคนก็ไปซื้อเด็กมาให้สองคน
ไม่ได้ซื้อขายได้ง่ายๆอะนี่จริงๆถ้าเป็นนางงามนี่จะมอบรางวัลนางงามมิตรภาพเลยนะรักเด็กมากพี่บ่าววี
ก็อยากอยากจะช่วยเหลือ
ให้โอกาสน้องๆ
เยาวชนเนาะ
ใช่
แล้วในกลุ่มเพื่อนฝูงอีกเวลาเนี่ยอย่างล่าสุดเมื่อวานก็เพิ่งไปเตะมา
ค่ะไปเตะน้องๆเหรอ
ไม่เตะเตะบอลกับเพื่อน คือลงกลุ่มกันเตะในกลุ่มเพื่อนบ่าววีก็ไปเตะแบบว่าคุณพ่อของน้องก็ป่วย อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็บอกว่าเออไปเตะกันคือกลุ่มแบบเนี้ยหลายๆคนก็ทำผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็เวลาเราไปเจอปุ๊บเราก็ช่วยได้ สามพัน สี่พัน ห้าพัน หรือว่าเพื่อนที่ร่วมไปเตะบอลก็เราแชร์กันมาคนละร้อยสองร้อยผมก็อาจจะแชร์เยอะกว่าเพื่อนหน่อย ก็ช่วยช่วยทำไอ้
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
ยี่สิบบาท
ก็คืออ๋อแบบเอาหาตังค์ไปช่วยพ่อเขาที่ป่วยอะไรอย่างงี้
ที่ป่วยคือเราก็ไม่ได้ว่าเราเยอะอะไรเงี้ยคือการแชร์ความสุขให้กับสังคมที่เราอยู่ด้วยกัน
สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆพี่เนาะ
มันอย่างน้อยก็มันเป็นมิตรภาพที่แบบพี่ต่อน้องน้องต่อเพื่อนอะไรเงี้ยมันไปด้วยกันได้
โอ้โหอยากให้ทุกคนปรบมือให้จริงๆน่ารักมากพี่บ่าววี
ครับ
สองเลยที่ต้องบอกว่าเป็นบ่าววียอดมนุษย์เพื่อสังคม
แต่ว่าไม่ได้เท่แค่ที่ใจนะต้องสังเกตดีๆว่าวันนี้พี่บ่าววีเนี่ยเขามีอะไรเท่ๆติดตัวมาใช่ไหมแพรวา
ใช่นี่ดูค่ะดูกางเกงที่พี่บ่าววีใส่อันไหนเหมือนตัวไหน
ทำไมทำไมแพรวาทำไม ทำไมทำไมกางเกงทำไม
เดี๋ยวก่อนค่ะอันนี้เดี๋ยวคุยกันช่วงหน้าดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรากลับมาคุยกับบ่าววีจีนของพี่บ่าววีค่ะ
นี่เมื่อกี้คุยค้างกันไว้เรื่องกางเกงยีนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตกลงกางเกงของพี่ชื่ออะไรนะ
บาวี่ยีนครับผม
บาวี่
บาวี่ครับ
บาวก็คือมาจากบ่าว
บ่าวแล้วก็มาเป็นซ้ำศัพท์เข้าไปนี่ก็ว่าเบาคือใส่แล้วเบา
อ๋อ
สบาย
เบาวี่
ใส่ใส่แล้วไม่เหมือนใส่เลยเลยบางทียังไม่ได้ใส่นึกว่าใส่แล้วด้วย
อย่างนั้นอย่างนั้นเลยเหรออย่างนั้นแก้ผ้าเหรอ
ประสิทธิภาพของเนื้อผ้าหรือว่าหลงหลงลืมลืม
ก็จะเป็นหลัง
อ๋อ
นะฮะ
วันนี้
วี่
วี่วี่ก็คือชื่อเราวีอยู่แล้วครับวีก็คือ every style every style คือสไตล์แบบใส่ยีนแล้ว every style บ่าวีใส่สบายสไตล์บ่าวี
แล้วตรงตะเข็บด้านข้างนี่ก็มีแบบวี
มีวี
งั้นถามเลยดีกว่าาวี่ยีนของพี่ต่างกับยีนทั่วๆไปยังไงคะ
ทำไมเออบ
อยากรู้ไหม
อยากรู้
พาไปดูพาไปดู
เชิญครับ
นี่ที่เอามาโชว์เนี่ยมีเจ้าของหมดแล้วนะเนี่ย
เหรอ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 
มีชื่อแล้วมีพัน
จองไว้หมดแล้วครับผม
ใช่
อ๋อนี่คือแปะไว้แล้วเหรอ
จองหมดแล้วครับถ้าถามว่าแตกต่างตรงไหนใช่ไหมน้องเสียขออนุญาตครับไม่ได้ขายของครับนี่เปิด
ไม่ได้ขายของ
นี่กระดุมของเราครับจะเขียนบาวี่จีนทุกตัวครับแล้วเราก็ต่อข้างในเป็นบาวี่อีกครับผม
หมายถึงว่า
กระดุมอันนี้ก็ใช่นะ
เป็นเอกลักษณ์สุดๆเลย
เป็นเอกลักษณ์ครับแล้วก็นี่
รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะ
ตรงนี้ด้วยเหรอคะ
เนี่ยครับเนี่ยบาวี่ด้วยครับ
อันนี้ของจริงนะฮะต้องอย่างนี้ตอนนี้เริ่มมีของปลอมนะครับเลยเริ่มมีของปลอมแล้ว
ที่เพิ่งทำออกมาไม่ใช่เหรอ
ลงเฟซไม่ได้สองชั่วโมงครับเริ่มมีคนเข้ามาบอกว่าฉันเป็นพนักงานบริษัทบาวีคุณสามารถโอนตังมาให้ฉันคุณจะได้กางเกงยีน
ครับ อย่าไปเชื่อนะอย่าไปเชื่อนะไม่มี
หลอกลวง
ทีนี้เนี่ยถ้าอยากจะได้ทำไงเพราะมันหมดแล้วอ่ะพี่วี
ก็ตอนนี้มีรุ่นใหม่ครับกำลังจะเสร็จแล้ว
ค่ะ
สิ้นเดือนนี้
อ๋อแล้วมีแต่ของผู้ชายเหรอคะของผู้หญิงมีไหม
ของผู้หญิงก็มีครับกลางเดือนหน้าครับผม
มีมีใช้คนขาสั้นไหมคะ
มีไหมฮะมีไหมฮะ
โอ้ผมทำให้หมดครับผมถือว่านี่คือนางแบบของผมทั้งหมด
แล้วที่น่ารักคือของผู้หญิงเนี่ยพี่บ่าววีจะใส่เองด้วยใส่ไหมไม่แบบ
ที่มันมีความแตกต่างในอย่างหูกางเกงของเราก็จะเย็บแบบไม่เหมือนใครแล้วมีตัว
วี
และที่สำคัญครับพลิกข้างในปุ๊บ
อุ้ย
บาวียีนต้องเป็นลายทหารครับ
นี่ของจริงก็เป็นลายทหารนะ
แล้วตัวต่อข้างใน
เหมือนเป็น signature เลยคือกางเกงยีนทุกตัวของพี่บ่าววีจะมีลายทหาร
ตัวนี้สัญลักษณ์สัญลักษณ์หลักเลยทุกรุ่นครับจะต้องมีลายทหารครับผม
พี่บ่าวพี่บ่าวหนึ่งเก้าแปดแปดคือ
คืออะไร
คืออ่ามันเป็นดีไซน์ที่คิดออกมาว่ารุ่นนี้เราทำมาอย่างเงี้ยเหมือนคลาสสิกคลาสสิกที่แบบว่าหนึ่งเก้าแปดแปด
อยู่ในปีหนึ่งเก้าแปดแปด
อ๋อคือทั้งโลโก้นี้ด้วย
ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องห่วงนะฮะสองร้อยตัวนี้ใครซื้อไม่ทันนะฮะตากล้องอยากได้ไม่ทันแล้วคราวหน้าสิ้นเดือนนี้ได้ทันแน่เพราะว่าทำออกมาสองล้านตัวนะฮะ
งั้นเดี๋ยวเชิญคุณไก่สโลมอนจ่ายที่โรงงานเลยค่ะ
เอาไม่ขนาดนั้นรีบจอง
นอกจากกางเกงแล้วมีเสื้อด้วยจริงใจออก
จริงใจไม่ลอกอ
ไม่
จริงใจลอกอตัวนี้คือไม่ครับ
ไม่
จริงใจไม่ลอกอลอกอก็คือ
ลอกอเป็นนี่เป็นชื่อเพลงชุดแรกของผมเลยเพลงแรกของผมเลยลอกอก็คือผลมะละกอครับผลผลไม้มะละกอแต่คนใต้เราเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมาหลอกลวงกันแล้วอย่ามาหลอกกอ
อ๋ออย่ามาหลอก
อย่ามากวงในอ่ะอย่ามากวงมะละกอมันกวงข้างในไง
ดูไม่จริงใจไม่แน่
ดูไม่จริงใจ
อย่ามาหลอกก็คล้ายๆนี่เลยภาษาที่บ้านอย่ามาแหล่แก หลอกก็แหล่แก
แหล่แก
แหล่แกภาษาจีนประมาณอย่างเงี้ยไม่จริงใจที่แท้แหล่แกก็มาจากหลอกก้อนี่
พี่บ่าววีค่ะ ถ้าเกิดว่ามีแฟนๆ หรือว่ามีคนสนใจที่จะอยากได้กางเกงหรือว่าเสื้อเนี่ยสั่งยังไงคะ
เออ
ก็ส่วนมากเข้าไปในเฟซผมครับผม
ขายเองเลยเหรอคะ
ขายเองครับแล้วผมผลิตมาแต่ละรุ่นทั้งหมดก็คือหมดเลย
เนี่ยเป็นเกาะอกได้ด้วยอ่ะ
โอ้โห
อันนี้รุ่นใหญ่เลยนะสามหกอ่ะ นี่แหละแต่ผมไม่ได้จะมาแชร์พวกพี่ๆยีนที่เขา อะไรอะไรต่างๆ ผมทำเพราะว่าใจผมชอบแล้วผมรัก
ค่ะ
เพราะว่าเรา
และใส่เป็นคนชอบใส่ยีนอยู่แล้ว
ใส่ยีนมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
ขึ้นคอนเสิร์ตก็ใส่ยีน
ใช่ครับมันเป็นโลโก้ไปทุกอย่างก็เลยคิดว่า
ค่ะ
อยากให้กับแฟนเพลงแฟนคลับของเราหรือว่าคนที่ชอบใส่ยีนเหมือนเรา
ค่ะ
รายได้ที่เอ่อทำจากธุรกิจตรงนี้ก็แบ่งไปช่วยเหลือสังคมด้วยหรือเปล่า
ครับผมคิดไว้เสมอครับ
ค่ะ
แล้วผมก็จะแชร์ตัวเองไว้ว่าตัวเนี้ย อ่าเราเก็บไว้ว่าบาวี่ยีนล็อตนี้เราได้เท่าไหร่
ค่ะ
ผมก็จะแบ่งไว้เลยว่าช่วยเหลือสังคมเท่าไหร่
ค่ะ
ทุกๆตัวครับทุกคนมีชวนช่วยสังคมกับผม
ดีจังเลย
วันนี้ต้องต้องขอบคุณที่สุดคือโสภาพลาซ่า
ขอบคุณมากๆค่ะ
รายการเช้าๆอย่างนี้
อ่า
นะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนเพลงทั่วประเทศครับ
ค่ะ
ที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมานะครับ แล้วก็ ขอฝากอ่าภาพยนตร์ล่าสุดนะครับละติจูดที่ หก และก็เพลงชุดต่อไป ซึ่งไม่แน่ผมอาจจะมาโปรโมทที่นี่ก็ได้
เชิญที่หน้าเลย
ตอนนี้ร้องเสร็จแล้วครับ
เออต้องมาเลย
อย่าอย่างนั้นอย่างนี้นะประชิดในเขาอีกแล้วนะ
น้องแพนดันไงอยากให้เฮียเนี่ยมีคู่
นะคะเอาละค่ะแล้วกลับมาสดใสนะคะโอ้วันนี้มีความสุขมาก ๆ เลยนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยเก้าโมงเช้านะคะ ในรายการ
โสภาพลาซ่า
สวัสดีครับ
โสภาพลาซ่า โสภาพลาซ่า